ต่อไปปุ่มไซส์นะคะ เป็นปุ่มตรวจสอบธนบัตรนะคะ กดปุ่มไซส์นะคะ on แปลว่าเขาจะตรวจสอบไซส์นะคะ ถ้าไซส์ธนบัตรไม่เหมือนกันนะคะ หน้าจอจะขึ้นตรงนี้เป็นเลข1แล้วก็ DD อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นกดปิดก็คือไม่ต้องตรวจสอบไซส์ในกรณีที่ว่าเรานับธนบัตรมูลค่าเดียวกัน เราไม่ต้องตรวจสอบให้เสียเวลานะคะ กด off ปิดไปนะคะ เดี๋ยวนกจะลองทดสอบด้วยการกด on เปิดก่อนนะคะ เปิดนะคะ แล้วจะลองแทรกธนบัตรคนละขนาดดูนะคะ เขาก็ยังนับอยู่ค่ะ แต่เขาจะฟ้องตอนจบนะคะ ว่ามีธนบัตรคนละขนาดอยู่ในนี้นะคะ นี่นะคะ ลงไปเลยค่ะ จะมีธนบัตรแทรกอยู่นะคะ เราลองกดเช็คดูนะคะ กดเช็คที่คำว่าไซส์นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า 1DD ขึ้นมา แปลว่าในเนี้ยมีธนบัตรผิดแผกแตกต่าง ไม่ว่าจะกี่ใบก็ช่าง เขาจะขึ้นคำว่า 1DD ขึ้นมานะคะ ทีนี้ว่าเราจะตรวจสอบทั้งธนบัตรปลอมด้วย แล้วก็ธนบัตรไซส์ด้วยนะคะ นกจะแทรกลงไปเลยนะคะ ธนบัตรปลอมแทรกไปด้วยนะคะ อีก2ใบนะคะ แล้วก็เราจะกดปุ่ม IR นะคะ UV กับ IR เพื่อตรวจสอบธนบัตรปลอมนะคะ ลองดูนะคะ นี่ค่ะ เจอธนบัตรปลอมนะคะ กดต่อค่ะ นี่ค่ะ ธนบัตรปลอมนะคะ กดต่อค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มาเช็คดูค่ะ ปุ่มไซส์นะคะ เห็นไหมคะ จะมีธนบัตรแปลกปลอมอยู่ด้วย จะขึ้นคำว่า 1DD นะคะ โอเคค่ะ